สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับร้านซ่อมคอมนะครับอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรีนะครับเราก็ปรับ ปรับปรุงแก้เหมือนเดิมนะครับตลอดนะครับก็ดูความเหมาะสมนะครับอันนี้ผมก็ ดัดท่อตรงนี้นะครับให้มัน ยื่นออกไปอยู่ด้าน ด้านหลังเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้ด้านบนจะมีสามรู นะครับผม นะครับอันนี้เปิดไฟนิดนึงนะครับ ครับแมท มันจะได้มองเห็นตัว ท่อน้ำนะครับออกเต็มนะครับออกเต็มเลย ก็อยู่สี่สิบเจ็ดวัตต์นะครับผม ตัวนี้ ไว้วางตรงนี้นะครับค่อนข้างจะแรงครับ เพื่อน อ่า มันเป็นถังพักค่อนข้างจะใหญ่นะมันจะมีสามช่องสามรูเลยนะครับผม ก็เราสามารถที่จะใส่นู่นนี่นั่นเพิ่มเติมได้นะอ่ะอันนี้ก็จะ ก็คือให้มันมองเข้าไปให้มันอยู่ด้านหลังสุดนะครับมันจะได้ชัดเจนนะครับ มันจะได้มองเห็นมุมของตัวถังพักเยอะนะครับผม จะดูกว้างขึ้นอีก นะครับ เปลี่ยนน้ำยาออกเป็นสี ออกม่วงๆนะครับผสม ให้มันออก เป็นแดงม่วงนะอ่า ประมาณนี้ เปลี่ยนเป็นสีขาวดูนะครับ ขาวแบบชัดๆกันเลย เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับจะ อ่าอันนี้ผมจะวางไว้ตรงถัง ตรงปั๊มนะฮะแล้วก็วางไว้ในเครื่องนะครับยังไม่ได้ วางไว้จุด ที่ อ่าเป็นเป็นจุด test เฉยๆนะครับผม ครับ นี่ก็มีประกอบเครื่องตลอดฮะ สามสี่พันสี่พันนะครับสี่พันกว่าบาทวันนี้สี่พันแปดนะครับก็ประกอบประกอบไปเรื่อยๆแล้วบางทีผมไม่ได้คิดแพงนะครับ ก็พี่เขาพอใจก็ยกไปเลยนะครับผมประกอบไว้แล้ว นะครับ นี่ก็ลง test เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้าจะมาดูนะครับอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ไอ ห้า Gen สาม นะครับสามห้าเจ็ดศูนย์นะครับทำงานนิ่งๆอยู่ ชุดละพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยฮะอ่า ไม่ได้ขายแพงนะ อะไรแบบนั้น นะครับส่วนตัวนี้นะครับระบบน้ำนะครับก็ ปรับแต่งใหม่ตลอดนะเพื่อนๆนะ นะครับก็สั่งอย่างที่ผมบอกเม็ดไฟนะครับแล้วก็ น่าจะใกล้จบแล้วครับก็เดี๋ยวปิดทำฝานะครับทำฝานิดนึงนะครับทำสี ทำสีฝาหน่อยด้านหลัง ท่านใดสนใจก็ทักทายสอบถามได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ แรงๆเลยนะครับ เป็นเลสนะครับท่อเห็นไหมอันนี้ผมวางให้มันอยู่ด้านหลังนะมันจะได้มีมุมที่ นะครับ นะครับ แล้วผมอย่างที่ผมบอกล้างถังตรงนี้นะมันปกติมันจะเป็นสีเขียวๆเพราะว่าเราใส่น้ำสีเขียวก่อนหน้านะครับ นะครับอืม จะซึมลงไปนิดนึง โอเคอันนี้ก็เทสระบบอยู่ นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะท่านใดสนใจก็ทักทายสอบถามมาได้เลยนะครับ นะครับเพื่อท่านใดสนใจนะครับ อยากได้นะครับอะไรที่มันแตกต่างครับแตกต่างนะครับ อันนี้ก็ยกไปใส่ได้เลยนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นฝั่งของ Intel เอ เอ็ม ดี ผมก็มีนะ อ่า เอ เอ็ม ดี ผมก็มีผมนี่นะครับเป็นทองแดงนะเอกของ เอ เอ็ม ดี นะครับ ใส่น้ำไว้นะครับสีใสไว้นะครับแช่ล้างไว้ก่อนนะครับ หล่อลื่นนะครับหล่อลื่น บล็อก อี เค นะครับเพื่อนๆนะครับผมบล็อกของ อี เค นะครับ ก็ ถ้าเป็นบล็อกของแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ดังนะครับเขาก็จะมี งานที่มันละเอียดนะงานค่อนข้างจะละเอียดนะ การทำงานมันก็ นะครับ โอ้โหสีขาวมองชัดนะครับ สกรีนงานแบบโอ้โหสวยมากนะครับ คือมองอาจนี้อาจจะไม่ชัดนะฮะ ตัวจริงเขาทำแบบเนี่ยงานเขาจะเนียบเลย ของ อี เค โอ้โทษทีครับของบิตนะครับ บิต Power นะครับปั๊มของ อี เค นะครับแต่ว่ากรนี้เป็นของบิตนะครับเพื่อนๆนะ บิต Power มีสกรีนโลโก้ที่สวยงามมากนะเพื่อนๆก็ อย่างว่าครับงานละเอียดของ อี เค บล็อกก็จะ เป็นอลูมิเนียมมาอย่างนี้นะแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็น สี่ถึงห้า มิลนะความหนาของนิกเกิลนะครับผม นิกเกิลนะเพื่อนๆตัวนี้บล็อกเป็นนิกเกิลนะส่วนอีกของ เอ เอ็ม ดี เป็นทองแดงนะครับ ครับการกินพลังงานของอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับผมประมาณนี้นะครับนะครับยังยังไม่ได้ใส่พวกอุปกรณ์พวกบอร์ด ซี พี ยู นะครับการ์ดจอนะครับนะอันนี้ก็เป็นระบบระบบไฟนะครับของตัวเคสนะครับระบบปั๊มนะการทำงานโดยรวมของปั๊มนะครับตัวนี้ที่ต่อใหม่นะเพื่อนๆนะดัดนะครับดัดได้นะครับนะครับเอาให้เหมาะสมนะครับทุกแนวนะครับทุกแนวเลยครับคือตัวจริงสีแดงมันจะไม่จ้าอย่างนี้นะในคลิปมันจ้านะสีแดงแต่สีแดงมันเนียนตามากนะครับผมเพื่อนๆนี่มัน <laughs> เออนะครับแต่อันเนี้ยคือมันมันจ้าเกิน <laughs> ดูในคลิปนะนะครับครับอืมอยากได้ขาวแบบชัดๆก็ประมาณนี้เลยเพื่อนนี่ครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเป็นท่อแข็งนะครับเราก็ดัดได้นะครับดัดตามแนวที่เราต้องการให้มัน smooth กับเคสแล้วก็มุมมองแล้วก็ความชอบของเรานะครับก็อย่างที่บอกตรงนี้ผมก็จะเว้นไว้ใส่กาช่วงการ์ดจอครับการ์ดจอแยกก็จะใส่ตรงนี้แรมก็จะ อาร์ จี บี ก็จะสะท้อนมานะครบเซตเลยนะนะครับผมมองไว้อย่างนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับติดตั้งให้ฟรีนะครับที่ร้านนะครับตัวนี้เคสพร้อม body นะครับ อ่าเคสพร้อมชุดน้ำนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับอ่าก็ อันนี้ถ้าไม่รวม power supply ก็อยู่ที่ หมื่นสองพัน หมื่นสองพันหกร้อย บาทนะครับ ติดตั้งให้ฟรีนะครับผมมาได้เลยยกอุปกรณ์มาได้เลย ถ้าเอาตัว ตัว power นะครับ ก็บวกไป สี่พันสามร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าขายแยกผมจะลงไว้ที่ Shopee นะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทนะฮะตัวนี้นะครับ ตัว ASUS Thor Platinum นะครับตัวนี้ power ตัวงามเลยครับ อาร์ จี บี แจ่มๆนะผมไม่ได้เสียบตัว ปรับ อาร์ จี บี นะ นะมันปรับได้นะมีสายเสียบนะครับผม อ่าห้าโวลต์นะครับ อาร์ จี บี ห้าโวลต์นะครับ สอบถามทักทายมาได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ นะครับ ทำระบบน้ำเปิดนะครับ นะครับ ก็ น่าจะลงตัว มุมประมาณนี้นะครับมุมประมาณนี้ผมคิดว่าประมาณนี้ นะครับ ให้มันอยู่ด้านริมสุดฝั่งนู้นนะครับ มันก็จะดู ดูโล่งแล้วก็ดูแบบ มองชัดเจนแล้วก็เหมือนกับ อ่า กว้างขึ้นไปอีกนะครับผม ซึ่งจริงๆมันกว้างอยู่แล้วนะตัวถังพักนะ <laughs> อ่าค่อนข้างมันใหญ่ใหญ่ นะครับใหญ่มากนะครับถือว่าโอเคแล้ว น้ำเหลือๆนะสอบถามทักทายกันมาได้เลยนะครับครับเพื่อนครับวันนี้ก็เหมือนจะได้เวลาอีกแล้ว